ม่จะล้มไม่เกิน3 ปีเดี๋ยวแม่จะฟื้นคืนชีพแล้วแม่จะมีมากกว่าเดิมจากเคยหมดหลักหมื่นเมื่อ30กว่าปีที่แล้วนะเป็นหนี้หลักหมื่นแล้วเมื่อฟื้นคืนชีพเราก็มีหลักแสนวันหนึ่งก็หมดหลักแสนไม่เกิน3 ปีแม่ก็ฟื้นคืนชีพทีนี้ก็มาหลักล้านพอหมดหลักล้านก็ไม่เกิน3 ปีแม่มาเป็นหนี้ตอนสร้างมูลนิธิเนี่ยเป็นหนี้เยอะที่สุดคือ3 ล้านกว่าแล้ววันนี้แม่ไม่ได้เป็นหนี้คือเป็นอยู่แต่ไม่ได้เสียดอกเบี้ยเป็นหนี้แบบไม่เสียดอกเบี้ยผลของการที่จิตเรื่องบอกว่าตั้งแต่แม่ได้เคยช็อกดับจิตไปเมื่อตอนอายุ24แล้วแม่ได้กลับไปพักร้อนที่เทวโลกแป๊บหนึ่งก็ขอท่านกลับลงมาลุยว่าถ้าตอนเนี้ยเราไม่รีบลงมาเนี่ยคือมนุษย์ยังพอรู้ธรรมเราก็ยังมีกัลยาณมิตรที่ปฏิบัติธรรมถ้าเราไม่รีบลงมาลุยก็กลัวจะไปเกิดในยุคที่ไม่มีพระพุทธศาสนาเราก็จะเสียโอกาสกลัวไปเกิดในช่วงที่หมดบุญไงก็แย่ใช่ไหมก็เลยขอกลับมาลุยตั้งแต่นั้นมา30กว่าปีเนี่ยที่แม่ทำมาต่อเนื่องมันก็เห็นเลยว่าจังหวะของคนจะมีมันก็มีแบบงงๆเวลาจะหมดหมดแบบงงๆเหมือนกันลูกหมดแบบงงๆเพราะว่าแม่มีความคือเราไม่ได้ประมาทกับชีวิตแล้วนะแต่ว่าคงเป็นหนี้กรรมกันมาทำให้เราใจอ่อนไปค้ำประกันไปช่วยเขาจนเราเป็นหนี้เป็นสินแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่บอกตัวเองว่าเราต้องภูมิใจนะที่เรามีโอกาสได้เกิดมาเราได้เป็นผู้ให้ดีกว่าเราไปนั่งร้องรอขอเหมือนขอทานมันก็จะปิติใจไม่เสียใจกับการหมดไปเพราะส่วนใหญ่เราเต็มใจให้เขาไปเองเราจะไปโทษเขาไม่ได้เราใจอ่อนไปเองแล้วแม่ก็เชื่อว่าเราคงเป็นหนี้บุญคุณเขามามันเลยทำให้ไม่ช่วยเขาเราก็ทุกข์อ่ะจนครั้งหลังสุดแม่ตั้งปฏิญาณเลยว่านับแต่นี้ต่อไปถ้าข้าพเจ้ามีคดีกรรมที่ต้องเสียทรัพย์ขอให้หมดไปกับพระพุทธศาสนาข้าพเจ้ายินดีเต็มใจถึงวันนี้แม้นเป็นหนี้ก็ไม่ได้เสียดอกเบี้ยเพราะเรามีเครดิตเครดิตในที่นี้คือพ่อแม่ไม่คิดเอาดอกเบี้ยใครหมายความว่าตั้งแต่กลับมานะตั้งแต่กลับมา30กว่าปีเนี่ยแต่สมัยอดีตเนี่ยคิดนะคิดว่ามีเงินเยอะๆฝากธนาคารแก่ตัวอายุ45แล้วจะบวชชีจะได้เอาดอกเบี้ยนะมาเลี้ยงตัวเองแล้วก็ไปทำบุญทำทานจิตมันยังคิดจะเบียดเบียนทรัพย์เขาไงมันก็เลยทำให้ได้มาหมดไปได้มาหมดไปตลอดแต่พอหลังจะกลับมาไม่คิดเอาดอกเบี้ยใครให้ใครยืมก็ไม่เอาดอกเบี้ยขอให้ให้ต้นมาตามที่พูดก็พอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่แม่ได้ในวันนี้ก็คือมีเครดิตเดือดร้อนก็ยืมมาก่อนพอได้มาก็จ่ายไปมันก็เลยไม่ได้ทุกข์เพราะเราไม่ได้เอาไปกินไปเล่นไปบำรุงบำเรอตัวเอง